สำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนเราทั้งสอง ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG Twitter YouTube เพียงเท่านี้ก็สามารถสนับสนุนพวกเราแล้วครับ ส่วนแฟนช่องท่านไหนต้องการสนับสนุนพวกเราเพิ่มขึ้น ก็สามารถกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษกว่าใครๆ ไม่ว่าจะเป็นสามารถใช้งานอิโมจิประจำช่องได้ สิทธิ์ดูวิดีโอก่อนใคร รับชมคลิป Exclusive จากเราทั้งสองคนในอนาคต และที่สำคัญสามารถเข้าร่วมกลุ่ม Discord เพื่อมาเป็นครอบครัวชวนเธอมารีแอคด้วยกันนะครับผม และสุดท้ายขอย้ำชัดๆอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากใครไม่สมัครสมาชิก ก็ยังสามารถดูคลิปได้ตามปกติเหมือนเดิมเช่นเคยทุกสัปดาห์ครับ
EP 34
อา
ก็พาทัวร์เนาะ
ใช่
พาทัวร์หอพักน้อง
ใช่ แล้วก็ได้เห็นแล้วว่าน้อง น้องได้อยู่ห้องส่วนตัวกันแล้วแต่ละคน
ๆใช่ๆแต่ทุกคนเลยหรือเปล่าใช่ไหมเออทุกคนมีห้องส่วนตัว
ใช่ทุกคนเลยอืม ก็
ชอบห้องใครคือห้องชอบห้องใคร
ถ้าชอบใช่ไหม
ฉันน่ะชอบห้อง MASHIHO รู้สึกว่าเป็นห้องที่ของเยอะดีของเยอะแต่จัดเป็นระเบียบแล้วก็งานอาร์ตของน้องอะสวย
<chuckles> เป็นระเบียบนั่นนี่ ใช่ เออ
ที่น้องแต่งตกแต่งตามผนังห้องอะงานอาร์ตน้องดูแบบเป็นแบบมันเข้ากับห้องอะ
เนาะ อืม แต่เขาชอบห้องเยดำ
อืม อืมเพราะอะไร
เหมือนเตียงแบบอยู่กับพื้นดีอะ ไม่ต้อง
อืมๆ
ก้าวขึ้นยากอะไรยากแล้วแบบ
เหมือนใช่ห้องที่เขาบอกว่าเขาชอบเตียงไหม
ใช่ๆนั่นน่ะ
อ๋อเออๆ
เป็นเหมือนสบาย
เออเขาก็ชอบ
ๆดี แล้วมีอะไรติดนิดหน่อย
เตียงแบบนั้นเหมือนกัน เออ
เออ ประมาณนั้นของเขาอะเออเขาชอบ
เออชอบ เตียงเยดำเหมือนกันแต่ว่าชอบการจัดพวกแสงพวกแบบว่าเขาเรียกศิลปะอะไรอย่างเงี้ย
อืม แต่ง แสงสีเสียง
แต่แสงสีเสียงอะชอบห้องอาซาฮิ <chuckles> เห็นแล้วง่วงนอนดีแต่ว่าถ้ามีห้องแบบนี้ก็คือเขาไม่ทำงานแล้วนะเขาจะนอนอย่างเดียว
เออ ASAHI เอ อ เออ ไม่ใช่ เธอน่าจะเปิด โอ้ เธอไม่น่าชอบไฟนี่
เออไม่ชอบ
เฮ้ย เธอแค่ไฟนิดเดียวเธอก็นอนไม่ได้แล้ว
ไม่ชอบไฟแต่ว่าชอบแบบก่อนที่จะนอนอะแบบเออเป็นแสงประมาณเนี้ย
อืม
แล้วมันจะทำให้เราง่วงพอเราง่วงแล้วทุกอย่างต้องมืดนะต้องปิด
อา เธอต้องใส่แว่นดำนอน
อืม
<chuckles>
<chuckles>
ฉันบอกไว้เลย
ไม่ใส่ไอ้ที่ปิดตาก็ได้มั้งทำไมต้องใส่แว่นดำด้วย
เออ <chuckles> เออ ฉันจะเอากาวตาช้างหยอดตาเธอ
อะไรวะ
จะได้ไม่เห็นแสงตอนฉันน่ะตัดต่อคลิปอะ
ส่วนตัวแล้วนะเรานะเริ่มเข้าเรื่องส่วนตัวแล้วนะ
<laughs>
แล้วก็แบบว่ามีเอ้ยตอนแรกเขาให้เราดูอะไรก่อนนะก่อนที่จะไปทัวร์ห้องน่ะเขาทำอะไรกันก่อนทำอาหารเหรอเออทำอาหาร
เออ อาหารเช้า
ที่ตอนแรกอะน้องไปปลุก MASHIHO ที่แรกเราคิดว่าปลุกไปไหน
อา <chuckles> ปลุกมาทำกับข้าว ทำข้าวผัดกินกัน 4 คน
ใช่ซึ่งพ่อครัวก็คือ JIHOON กับ MASHIHO เนาะพ่อครัวหลักของเราอุ้ยน้องทำอาหารดูคล่องทั้งสองคนเลยนะโดยเฉพาะมาชิโฮเนาะ
อา ใช่ เนาะเออใช่เนาะ
ดูจังหวะที่น้องโปะไข่ลงที่ข้าวถ้าเป็นเราอะเราจะค่อยๆเพราะว่าเรากลัวมันจะร่วงเลยแต่น้องโปะแบบฟึบอย่างเงี้ย
เออ อืม ใช่ ความมั่นใจน้องเยอะ
โอ้โฮ
แบบ น่าจะเคยทำบ่อยแล้วมั่นใจเลยโปะแบบนั้น
ทำบ่อยทำบ่อย เคยเหมือนกับเคยทราบมาบ้างอยู่ว่าหลายๆคนเคยพูดว่า MASHIHO เขาทำอาหารเก่งแล้วก็
อืม
ชอบทำอาหารให้ member ทาน
ใช่นี่ไงก็ที่สี่คนล่าสุด จะไปทำอะไรกินสักอย่างแล้ว <chuckles> ต้องโทรเรียก
เออก็
<chuckles> โทรเรียกให้มาทำให้
คือเหมือนน้องได้เครื่องปรุงอะไรจากคุณแม่ของซาฮีนนี่แหละมาแต่ว่าเครื่องปรุงนั้นนะมันอาจจะต้องมีการปรุงน้ำซุปอะไรด้วยเออ
เออ อืมมีขั้นตอนสักนิดหน่อยแต่น้องก็ทำไม่เป็นเนาะก็เลยเรียก
น้องทำไม่เป็นก็เลยไปเรียกมาเหสี <chuckles> ทำไมซาวขึ้นว่ามาเหสีอาจจะเรียกว่าอะไรอะ
<chuckles> เออ เหมือนกับเป็นแบบเพื่อนยกให้เป็นแม่บ้านที่แบบทำได้ทุกอย่างอะไรเงี้ย
แม่บ้านเหรอ แม่ เออแม่บ้านประจำ
จัดระเบียบนั่นนี่ทำกับข้าวอะไรเงี้ย
อ่า อู้แต่ MASHIHO มีความเป็นแม่ศรีเรือนเนาะ
อาใช่ๆๆใช่
พ่อศรีเรือนเรียกว่าอะไรดีอะ คือน้องตั้งแต่ที่เราเคยเห็นในทีมแบบซีซั่นหนึ่งอะที่น้องจัดห้องให้จองอูนะเอออะไร
<chuckles>
<chuckles> หัวเราะอะไร <chuckles>
<chuckles> จัดได้แป๊บเดียวมั้งเขาว่า <chuckles> เป็นเหมือนเดิมเออ
แต่เท่าที่ดูมาเมื่อกี้ ห้องห้องเมนฉันน่ะรกสุดเลยนะJUNKYU
<laughs> เชื่อแหนมอยู่ด้านบนกองอยู่เออ
ห้องน้อง ขนาดคือเป็นคนเลียวมากเลยนะขนาดจะถ่าย vlog อะน้องยังไม่พับที่นอนไม่อะไรทั้งนั้นเรียวๆเลย
เออ น้องบอกว่าอ้าวมันอย่างงี้เลยเหรอรายการเออความเร็วต้องแบบนี้
ความเลียว ไม่เหมือนจองวานเนาะเพื่อนแซวว่าเอ้ยวันนี้ห้องนายเป็นระเบียบอ๋อก็มีระเบียบทุกวันนะ
<chuckles> เออ <chuckles> แจยอกแซวเสียน้อง <chuckles> เออน้องไปไม่เป็นเลย
ไปไม่เป็นเลย ใช่ๆก็มีหลายๆห้องอะน่าอยู่เนาะ
ใช่ห้อง YOSHI ด้วยที่เป็นศิลปะอีก
เออ เออ ใช่ๆเออสังเกตไหมว่า
อืม
YOSHI เขาแต่ก่อนอะเขาน่ะชอบคิดว่าคนที่พูดน้อยพูดช้าน่ะจะเป็น DOYOUNG แต่พอดูไปเรื่อยๆอะ
อา
YOSHI นะ
น้อง YOSHI พูดน้อย
YOSHI เป็นคนแบบดูนุ่มนิ่มอะดูแบบว่า
อา
อันนี้นะครับอะไรอย่างเงี้ย <chuckles>
เห็นไหมตอนที่เขาแต่งเพลง TREASURE Map กันเขาขอบคุณน่ะที่แบบขอบคุณนะครับที่ให้ผมมีส่วนร่วมในนี้เออน้องก็แบบขอบคุณขอบคุณอยู่นั่นแหละ
อืม เออ นอบน้อมเนาะน่ารักมากเลย
ใช่นอบน้อมมากเลย
YOSHI อะ
เออ แล้วก็เห็นว่า
ใช่
JUNKYU เนี่ยมีความครีเอทิฟสูงมาก
เออใช่
บอกแนะนำเพื่อนนั่นนี่ปุ๊บ
เหมือนหัวเขาแบบเร็วเนาะเป็นคนหัวไวอะแบบคิดอะไรแบบ
YOSHI ว่าเออ ใช่ เป็นคน ความคิดสร้างสรรค์เยอะ
ใช่ๆไอเดียในหัวพรั่งพรูแบบได้ยินอะไรนิดหน่อยได้ยินแบบ
อืมมีไอเดียเยอะมาก ใช่
sound มา intro มาอ่ะคิดออกแล้วว่าต้องมีคำพูดอะไรมีเสียงอะไรเข้าไป
เออ ใช่ เนาะว่า มันต้องไปประมาณไหนอะไรเงี้ยเออ
เหมือนตอนนั้นไงเราก็เคยเห็นเขาทำแล้วไงตอนที่เราเคยคุยกันว่าเขาใช่ JUNKYU กับใครนะ HYUN SUK ปะ หรือใครสักคนหนึ่งอะ
ทำครั้งแรกอะเหรอทำเพลงครั้งแรกน่าจะเป็น
ที่ทำ ที่เขาพูด
ASAHI
เออที่เขาพูดกันไปมาแล้วช่วยกันแบบส่งเสริมกันมากน่ะ
อา ใช่ๆๆ
คนหนึ่งคิดอันหนึ่งออกคนหนึ่งคิดอันหนึ่งแล้วเอามาใส่กันเร็วมาก
ASAHI กับ JUNKYU ตอนนั้นนะเออใช่ๆๆเออสุดยอด
ใช่ เห็นไหมเขาแบบหัวด้านนี้แบบสุดๆเลยอะ โอ้โฮสุดยอดเลยอะวงเนี้ย
เนาะ
เออ แล้วก็DOYOUNG <chuckles> DOYOUNG ก็คือDOYOUNGจริงๆเขาเราเอ็นดูน้องเป็นคนที่
อา ใช่ <chuckles> เอาเทียนมา มันเพิ่มบรรยากาศ
เออเพียนมาแล้วก็เอาส้มมั้งวางรอบเทียน
เออ เออเป็นคนที่โรแมนติกสุด ๆ นะ
เออแล้วก็ตอนพี่โทรหาไงครับอะไรแบบน้องพูดอะไรไม่รู้
เออ ใช่ ที่พี่ซอกโทรหาเออเหมือนกับให้เล่นอะไรสักอย่าง
ให้ใช้เสียงอะไรสักอย่าง
พูดตามคำมั้ง เหมือนแต่งกลอนอะไรที่น้องพูดกันน่ะ
อืม อ่า
นั่นแหละ น้องบอกว่า เหมือนกับผมนอนอยู่ครับ แต่เอาใหม่ได้ไหม
<chuckles>
อะไรเงี้ย น้องไม่ได้ปฏิเสธเนาะ น้องว่า
ใช่ใช่น่ารักมากเลยอ่ะชอบเสียงน้องเสียงน่ารัก
ลองใหม่เออ เออตอนงัวเงีย เออ
น่ารักดึกตกแล้วตกอีก
<chuckles>
โอเคก็ประมาณนี้เนาะสำหรับ EP 34 นะคะทุกคนก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้เราในคอนเทนต์ของน้องๆ
ใช่ครับ
TREASURE ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ
ครับผม ถ้าใครอยากสนับสนุนพวกเราเพิ่มเติมก็สามารถกดสมัครสมาชิก หรือกดปุ่ม Super Thanks ได้นะครับ
โอเคค่ะเจอกัน
โอเค
EP หน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เก๊กอะไรขนาดนั้น
<chuckles>